สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวปุณยพรแขใจเย็น รหัสนักศึกษา หกสองสี่เจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์แปดห้า หมู่เรียน หกสิบสองทับเก้าสิบแปด อาชีพนักสืบ นักสืบ รับหน้าที่บทบาท เป็นผู้สอดส่อง สอดแนม พร้อมเก็บข้อมูลในเรื่องราวต่างๆ มีทั้งนักสืบเอกชนที่ได้รับจากงานว่าจ้างจากลูกค้าโดยตรง หรือทำงานร่วมกับตำรวจ โดยอาชีพนี้มักเข้าไปอยู่ในบทบาทนวนิยายต่างๆอีกมากมาย รวมทั้ง เป็นผู้แก้ไขในคดีฆาตกรรม หรือคดีอันน่าพิศวงต่างๆอีกด้วย นักสืบจะเป็นผู้ที่หาความจริงของเรื่องราวต่างๆ ตามแต่ผู้ว่าจ้างต้องการ สำหรับในประเทศไทยแล้ว นักสืบจะถูกว่าจ้างให้ไปสืบในเรื่องราวต่างๆดังต่อไปนี้ หนึ่ง สืบชู้สาว หนึ่งปัญหายอดฮิตของสังคมไทย การที่จะคาดคั้นโดยไม่มีหลักฐานนั้น ก็คงเป็นไปไม่ได้ ที่ผู้กระทำจะยอมรับผิดด้วยตัวเอง เพราะฉะนั้น การจ้างนักสืบเพื่อให้ไปหาหลักฐาน จึงจำเป็นจะต้องใช้ในการฟ้องหย่า หรือรับรู้ความจริง การสืบแบบนี้มักใช้ระยะเวลาไม่นาน รวมถึงค่าใช้จ่ายไม่สูง สอง สืบคดีความ บางครั้งเมื่อมีคดีเกิดขึ้น ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง เช่น ญาติหรือคนรัก หรือพี่น้อง ก็ย่อมต่างจะทราบเรื่องราวทั้งหมดว่าจริงหรือไม่จริง จึงจำเป็นจะต้องจ้างนักสืบเพื่อให้ไปหารายละเอียดต่างๆ โดยการสืบเรื่องแบบนี้ใช้ระยะเวลานาน และมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูง สาม หาหลักฐานของคดีต่างๆ เช่น การที่คุณจะไปฟ้องร้องใคร ถ้าคุณไม่มีหลักฐานมาแสดง ศาลก็จะไม่ดำเนินการหรือไม่รับฟ้อง ถ้าคุณไม่มีหลักฐานเพียงพอ หรือไม่มีน้ำหนักพอ ซึ่งจะเป็นตัวบ่งบอกได้ว่าเรื่องราวนั้นเป็นเรื่องจริง ทำให้ต้องจ้างนักสืบ เพื่อหาหลักฐานมาเพิ่มเติม โดยการสืบแบบนี้ใช้ระยะเวลานาน และมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงอย่างมาก คุณสมบัติของนักสืบนะคะ หนึ่ง ต้องเข้าใจเนื้อหาที่จะสืบ สอง งานสืบสวนเหมาะสำหรับผู้ที่มีไหวพริบปัญญาสูง สาม สามารถแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้อย่างรวดเร็ว สี่ เกิดเหตุเฉพาะหน้าสามารถแก้ไขได้เลย ห้า มีความอดทนสูง หก ทำงานไม่เป็นเวลา ต้องเตรียมพร้อมตลอดเวลา เจ็ด สุขภาพแข็งแรง ร่างกายดี แปด มีความละเอียดอ่อน เก้า เป็นคนช่างสังเกต สิบ การรักษาความลับของลูกค้า สิบเอ็ด นักสืบต้องมีความคล่องตัวสูง สิบสอง ติดตามสืบพฤติกรรม ต้องไม่ให้คนรู้ว่าเรากำลังสืบอยู่ สิบสาม เป็นงานที่เกี่ยวกับการปลอมตัว ต้องปลอมตัวให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อม เงินเดือน สี่หมื่น ถึง หนึ่งแสน บาท แล้วแต่ผู้ว่าจ้าง แน่นอนว่างานนักสืบเป็นอาชีพที่มีความเสี่ยงพอสมควร เพราะการที่เราจะไปสืบเรื่องราวของคนอื่น จำเป็นต้องไม่ให้ผู้ต้องสงสัยเกิดไหวตัวทัน และห้ามให้รู้ว่ากำลังมีคนจับตามองอยู่ เนื่องจากว่าถ้าผู้ที่ถูกติดตามเกิดรู้ตัวทัน นักสืบก็อาจจะโดนทำร้ายได้ และงานนั้นก็จะล้มเหลว พลาดไม่เป็นท่า พลันไปเดือดร้อนถึงผู้ว่าจ้างอีกด้วย แต่อย่างไรก็ตามนั้น ในปัจจุบัน ด้วยเทคโนโลยี มีการพัฒนาอย่างก้าวกระโดด มีตัวช่วยต่างๆอีกมากมาย ที่ผลิตออกมา จึงทำให้มีความเสี่ยงลดลง อีกทั้งยังช่วยให้การทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้น สุดท้ายแล้ว นักสืบเป็นอาชีพหนึ่งที่ต้องยึดถือจรรยาบรรณอย่างมาก นั่นคือ การรักษาความลับของลูกค้า ปิดให้สนิท และรายงานเรื่องที่เป็นความจริงเท่านั้น ขอบคุณค่ะ